ทำให้เห็ดออกดอกเยอะนะคะ วันนี้พามาดูเห็ดนะคะ ว่าทำยังไงเห็ดถึงจะออกเยอะค่ะ เซอร์ไพรส์ เห็นไหมคะวันนี้ เห็ดออกเยอะมากเลยค่ะ เห็ดออกดอกเยอะมาก นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ดูจากมุมนี้นะคะ ใครจำไม่ได้นะคะ ย้อนดูคลิปเมื่อวานเลยค่ะ คลิปล่าสุดคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานจำกันได้ไหมเอ่ย มันจะมีเนี่ยประมาณเนี้ย วันนี้เห็ดออกดอกเยอะมาก จากที่ไม่ออกมานานแล้วเดือนหนึ่งได้มั้ง แต่ก็หาสาเหตุอยู่นานมากเลยนะคะ ว่ามันเป็นเพราะอะไร ขึ้นมาเท่าก้านไม้ขีด แล้วก็เหี่ยวตายหรือไม่ก็เป็นรานึกว่ามันไม่ขึ้นเพราะเจ้าตัวนี้ค่ะ นึกว่ามันเป็นเพราะหอยทาก มันเป็นเพราะตัวทาก แต่ว่าหลังจากที่เช็คอาการ มีทาก มีหอยทากก็เคลียร์ออกไปแล้ว ก็รักษาไปตามอาการเรื่อยๆ จนรอบหลัง เนี่ยเห็นมันเป็นแบบนี้ค่ะ กล้องชัดไหม เนี่ยค่ะ มันแห้งเหี่ยวแบบเนี้ย ใครที่เห็ดเป็นแบบนี้นะคะ ให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าเห็ดของเรามันโดนลมเยอะค่ะ เวลาลมพัดผ่านมันอาจจะแรงไป ตัวนี้ก็มีผ้ากรองแสงนะคะ แผ่นผ้าสเลน ผ้าสเลม นี่นะคะก็กรองแสงกับตัวนี้ชั้นหนึ่ง แต่ว่าหลังจากที่เช็คอาการแล้ว รู้สึกว่าเดาว่ามันจะเป็นเพราะมันโดนลมเยอะเนี่ยค่ะ มันก็แห้งแบบเนี้ย ก็เลยหาวิธีการใหม่ หาตัวปิดทับอากาศอีกทีนึง แต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าเราปิดทับมันก็ไม่ได้ปิดกั้นอากาศนะคะ เพราะลมมันแรงมาก มันสามารถมาได้หลายช่องทาง แค่อย่าให้ลมมันโดนหน้าเยอะแค่นั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาสวยมากเลย แต่มันก็ยังไม่โอเคเนาะ เนี่ยเมื่อวานยังไม่มีเลยนะคะ วันนี้วันแรกนะคะ วันนี้วันแรกที่มี ตื่นเต้นมาก นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้มันดูข้างบนไม่เห็น มันน่าจะโดนลมเนี่ย ลมมาจากดูฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งเนี้ยไม่ได้กั้นไวนิลไว้ เห็นไหมคะ ถึงเราจะกั้นไวนิลจากด้านหน้า แต่ว่าลมอากาศมันสามารถผ่านได้อีก สำหรับใครที่ปลูก หรือว่าเพาะเห็ดในโรงเรือนก็ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ ลืมดู เอ็นดูจังเลย เนี่ยกองไว้กะว่ามันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ตูดมันหันออกมาข้างนอก ดอกมันอยู่ข้างใน นี่เมื่อวานเป็นนิดเดียว อันนี้ขึ้นเยอะแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เคลียร์กองนี้ก่อน ค่ะ พื้นที่น้อยๆก็เปลี่ยนแนวก้อนเห็ดมาใหม่นะคะ เมื่อกี้จากที่มันล้มระเนระนาด ก็วางเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ กะว่าข้างหน้าเนี้ยเห็ดมันสามารถออกมาได้ไม่ชนกัน รู้สึกดีมากเลยค่ะ ใครที่มีอะไรจะแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เผื่อว่ามีวิธีไหนที่จะประยุกต์ดัดแปลงได้อีก เนี่ยนี่เสียดายมากเลย เพราะว่าที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นประตูเปิด เวลาเราปิดใช่ไหม ลมมันน่าจะเข้าทางด้านล่าง เนี่ยด้านล่างมันเปิดนิดๆ เพราะว่าตอนนี้ลมแรงค่ะ มือใหม่หัดเพาะเห็ดนางฟ้านะคะ สาเหตุที่เห็ดมันไม่ออกดอก เพราะว่าเคสนี้มันโดนลมเยอะค่ะ ลมแรงจัดหน้ามันโดนมันก็เลยเนี่ย นี่แห้ง อันนี้คือหน้าแห้งนะคะ ตีกล้องดีไหมกล้องโทรศัพท์ไม่ชัดเลย อันนี้ฝั่งนี้แห้ง แต่ว่าฝั่งเนี้ยยังสวยอยู่ยังตึงๆอยู่ อย่าลืมนะคะ มือใหม่หัดเพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ กดติดตามช่องซันมาซันมาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็กดระฆังไว้เลยค่ะ เอ้ยกดกระดิ่งค่ะ กดกระดิ่งนะคะ เวลามีคลิปใหม่มาก็จะได้รับรู้ข่าวสารกัน ก็คงจะมีความรู้กันหลายๆเรื่องนะคะ ตัวที่เคลียร์ยังไงเห็ดให้มันเป็น ใครที่เป็นอาการเหมือนกันก็หาอุปกรณ์มาปิดคลุมอย่าให้มันโดนลมเยอะนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเราจะเปลี่ยนมุมมันก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วมันหนักมากค่ะ โครงสร้างมันหนัก ที่จริงเราก็ปรับหันอีกข้างหนึ่งปรับไอ้ตัวเนี้ย ตัวโรงเห็ดของเรา แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้แล้ว วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดก่อนนะคะ อันนี้มันต้องเก็บแล้ว โดนลมเยอะ ไปแล้วค่ะ